สวัสดีครับทุกทุกคนวันนี้ก็ อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับผมก็ใส่เสื้อยีนมานะเพราะว่าหนาวมาก เสื้อยีนยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ มันหนาวหนาวจริงๆหนาวมาก ตอนวันนี้จะพูดถึงเรื่องความตายแล้วก็ ไวรัสที่น่ากลัวนะครับ เดี๋ยวรอรอให้รถไปก่อนนะ นะครับวันนี้ก็ จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ความตายของคนในชุมชน ซึ่ง สี่ห้า วันมาเนี่ย ตายกันเยอะมากนะครับในชุมชนที่ผมอยู่นะในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อ่าเป็นการตาย ที่เกิดจากโรคชราบ้าง นะแล้วก็เจ็บป่วยบ้างนะครับ แล้วก็อุบัติเหตุบ้างนะครับก็มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนแก่นะครับ ตายกันเยอะมากช่วงนี้นะครับ สี่ห้า วันแล้วที่เจอแต่แบบ คนตายนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้านี้ ก็มีคนตายอีกนะครับเป็นอ่าเป็นเมียของลูกค้าของผมนะครับซึ่งคุณลุงเขามาซื้อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกทุกวันนะครับ แล้วก็เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้เนี่ย เมียเสียนะครับ เมียแกเสียนะก็เรารู้สึกแสดงความเสียใจแล้วก็ นะเข้าใจเข้าใจธรรมชาติอะนะเป็นธรรมดาของ การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องที่เรา เรา เราหนีไม่พ้นอยู่แล้วเพราะเป็นสัจธรรมนะครับสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไป ให้ดีที่สุดนะครับ ต <coughs> รงนี้ผมมองว่าแม้กระทั่งชีวิตผมผมเหมือนกัน เราก็ห้ามประมาทนะครับห้ามประมาท เท้าความก่อนเลยนะครับคือก่อนหน้านี้คือทำทำคลิปอันก่อนๆที่ผมว่าการไม่ประมาทคือสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่เราเตือนสติของเราได้ในการใช้ชีวิตนะครับทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการไม่ประมาทในการต่อต้านไวรัสบ้างดีกว่าอ่าแป๊บนึงนะครับเราลดไปก่อน การไม่ประมาทในการต่อต้านไวรัสคือการที่เรา safe zone นะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมีลูกค้ามาแป๊บนึง เดี๋ยวไปขายของก่อน เดี๋ยวมาต่อคุยต่อนะครับแป๊บนึงนะ อันนี้คือจะแบบเรียวๆหน่อยนะครับวันนี้ เราไม่ได้มาขายสินค้านะครับไม่ได้มารีวิวอะไรแต่ สินค้า แต่ว่าเราเรามาขายของนะครับ <coughs> สักครู่นะครับ เอาอะไร <laughs> เป็นไงคนเริ่มเยอะยังตอนนี้ อันนี้สิบห้า ยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบยี่สิบสิบห้าสามสิบห้า เอาสิบห้าบาท คนเยอะยังตอนนี้ คนที่งานเยอะยัง ยังไม่เยอะ หรอแกเพิ่งเสียมาเช้าใช่ไหม Thank you very much. ก็นะครับเดี๋ยวพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่อง ไวรัสก่อนละกันนะเพราะว่า มีเด็กนักเรียนนะครับ มาซื้อของแล้ว บอกว่า อ่า <coughs> ให้ให้ผมนะครับ <coughs> ให้ผมนะครับ เตรียมตัวที่จะเอาแมสมาลงแล้วก็ อ่าเตรียมตัวที่จะ ต้อนรับลูกค้าโดยการที่เอาแอลกอฮอล์มาไว้ข้างหน้าร้านผมก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คือไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับคือเราต้องเฝ้าระวังหนักกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้คือเด็กนักเรียนคนนั้นบอกว่าโรงเรียนผมนะครับปิดเรียนแล้วเนื่องจากว่า ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับสองคน ทำให้ปิดภาคเรียนทันทีนะครับ ก็ ก็สงสัยว่าทำไมเอ๊ะทำไมถึงเลิกเร็วจังก็เลยถามไปนะครับปรากฏว่า อ่ะบอกพี่ Dew พี่ Dew เดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์มาลงนะเอาแมสมาลงแล้วนะเพราะว่าตอนนี้คือ เขาปิดภาคเรียนแล้วเพราะติดโควิดสองคนก็กลายเป็นว่าก่อนอันนี้คือผมได้ยินข่าวมาว่าทางทางภาคเหนือนะครับที่อุตรดิตถ์ที่ผมอยู่อ่ะติดโควิดหนึ่งคนแล้วก็ครั้งนี้สองคนก็เป็นสามคนแล้วนะครับ ตายแล้วชีวิตนะก็อยู่ลำบากอีกแล้วนะครับก็ต้องไม่ประมาทจริงๆแล้วมันอยู่ไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าเรา เราแค่ ไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาท ก็เพียงพอแล้ว คำว่าไม่ประมาทก็คือ เราก็แค่ทำตามขั้นตอนของการดูแลตัวเองในการที่เรา หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการชุม ชุมนุม นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงผู้คนเยอะแยะมากมายเช่นการเดินตลาดหรือการรวมกลุ่มกันอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นการ safe zone ให้กับตัวเองได้ดีนะครับเราพยายามอยู่ใน comfort zone ของเราอยู่ในบริเวณร้านหรือใครที่เปิด เปิดธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับให้อยู่ในบริเวณร้านดีที่สุดนะครับ ตรงนี้คือสำคัญนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับการไม่ประมาทอย่างที่ผมเท้าความไปตอนต้นนะครับว่าการไม่ประมาทคือสามเป็นสิ่งที่ครอบคลุมการดำเนินชีวิตของคนได้ดีที่สุด ในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับการมีสติในการใช้ชีวิตด้วยนะครับแล้วก็การไม่ประมาทในการที่จะไม่ละเลยในการ ป้องกันตัวเองนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกัน คลิปวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบเรียวๆหน่อยนะ เพราะว่าผมจะเน้นธรรมชาตินะครับ วันนี้ที่ผมใส่อยู่ก็คือเสื้อยีนนะครับ เพราะมันหนาวมาก แต่ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะครับ ใส่ก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน อากาศทางเหนือคือหนาวมากนะตอนนี้ ก็ฝากทุกคนแล้วกันนะครับ เป็นห่วงทุกคน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รักนะ จุ๊บๆ อย่าลืม อย่าลืม อ่า ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจดีกันมาด้วยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ